สน.แสนแสบ ช่วงแสบเพลงสด
สักวันเราเองคงเข้าใจ รู้ดีว่ารักนั้นไม่ง่ายได้ รู้ตัวเราคงไปกันไม่ไหว เธอจึงเดินต่อไปแบบนี้ฉันเองยังคงเป็นห่วงเธอ ถ้าไม่เจอใครเขาไม่หวังดี หันมองฉันที่ยืนอยู่ตรงนี้ หากเธอยังคงไม่ไว้ใจใคร มีแต่ฉันเป็นเพื่อนเธอ อธิษฐานขอให้เธอ อย่าไปเจอใครที่ร้ายๆขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดีๆที่เธอเจอ ที่ได้เจอ ฉันเองยังคงก้าวเดินไป ช่วงเวลาทำใจฉันแสนนานช่างมันเรายังเป็นคนใช่ไหม เธอไม่ต้องเป็นกังวล อธิษฐานให้ฉันเอง อธิษฐานขอให้เธอ อย่าไปเจอใครที่ร้ายๆขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดีๆที่เธอเจอ ที่ได้เจอ อย่าไปเจอใครที่ร้ายๆขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดี ที่เธอเจอ ที่ได้เจอ มีความสุขกับชีวิต อย่าไปเจอใครที่ร้ายๆขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนนี้ ที่เธอเจอ ที่ได้เจอ No no อย่าไปเจอใครที่ร้ายๆ ขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนนี้ ที่เธอเจอ ที่ได้เจอ มีความสุขกับชีวิต ฉันไม่อยากให้ใครทำร้ายเธอ Oh no yeah.
โอ้โห มหาฟาเตอร์ สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้ทีมงานเราเก็บไมค์ก่อนนะ
ใช
แล้วก็ตอนนี้พี่เผือกเห็นบอกว่ามีอะไรจะแถลงไขด้วยใช่ไหม
่ อ๋อเบรกที่แล้วบอกว่าเพลงแค่บางคำของขอนแก่น
ครับ
อันนี้นักร้องนำมัสเกเทียส่งมาเลยเพลงผมพี่
ครับผม
ขอโทษเทนด้วยนะ
เอาไม่ว่ากันผิดพลาดกันได้
แค่บางคำมัสเกเทียนะก็ไม่เกี่ยวกับบ้านเกิดโตโน่แล้วล่ะ
นิดหน่อย
ไม่เกี่ยวแล้ว
เอ๊ะ
มั่วไว้
งั้นย้อนไปเบรกที่แล้วเล่าใหม่ดีกว่าไหม
พอแล้ว คุยกับมหาฟาเตอร์ดีกว่า
เอาจริง มันคืออะไรอ่ะก่อนโทษทีก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวก่อน
ครับผมเบียร์ครับกีตาร์ร้องนำครับผม
พี่เบียร์
ครับผมพี่เบียร์นะครับ
ผมต่อครับเล่นเบสครับ
พี่ต่อ
พี่ต่อเล่นเบสครับ
ผมจ่ายกีตาร์แล้วก็ประสานครับ
ครับผมจ่ายนะครับ3คน
ครับผม สามคนครับ
มหาฟาเตอร์มี3 คนนะครับ
ครับผม
ครับ
ไม่เคยเห็นศิลปินที่มาแล้วแต่งตัวสบายๆอย่างนี้นานแล้วนะ
เป็นสไตล์สบายๆเพลงก็สบายๆไง
คือ เดี๋ยวนี้จะต้องมีอะไรชุดคอนเซปต์
เอาใส่สูท
ใส่สูทแต่งดำกันมาหมดอะไรเงี้ยอย่างนี้สบายๆดี
ใช่ เราไม่ได้ขายที่ costume ขายที่ความสามารถ
ถูกต้อง มาโอ้โหแล้วดูดิ
พี่เล่นซุป
แทนพี่จ่ายนี่เลย
อย่าแพ้ขนาดนั้นเลย เอาจริงเอาแค่ชื่อก่อน มหาฟาเตอร์
มา
ครับ
เขียนจริงๆเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ
ครับ
มหาฟาเธอร์
ครับผม
อันนี้ความหมายมันคืออะไร
ตามจริงมันเหมือนกับ
ออกเสียง
ใช่อย่างที่ผมคิดไหม
ยังไม่ใช่
ใช่ใช่ไหม
ก็คือมาหาคุณพ่อ
มาหาพ่อ
มาหาพ่ออ๋อ
มาหาป๋า
มาเดี๋ยว มาหาที่แปลว่าใหญ่
ยิ่งใหญ่เปล่า
ยิ่งใหญ่
หรือมาหา
มันจะเป็นแบบป๋าครับแบบรุ่นใหญ่
อ๋อ
มหาฟาเธอร์
โคตรพ่อ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ถ้าเป็นตามร้านแบบว่าทั่วไปเขาเรียกป้าป้าอย่างเงี้ยยิ่งใหญ่หน่อย ป้าป้ามาหาป้าหน่อย
ชื่อนี้มันมาจากอะไรฮะไอเดียชื่อนี้
ไอเดีย
มันแวบมาได้ไง
คือมันเป็นคำที่แบบอยากจะให้ชื่อวงคือเมื่อก่อนเนี่ยทำเพลงแบบ ขำๆฮาๆอยากได้ชื่อวงที่มันดูสะดุดตาสะดุดหูหน่อย ครับผมก็เลยเป็นแบบมหาฟาเธอร์ขึ้นมาเพราะว่าเราอยากได้ให้แบบ Big Daddy ฮะแบบว่าเราดูรุ่นใหญ่
feel นั้น
ป๋าอะไรเงี้ย
Godfather อะไรพวกนั้น
มันก็ยังดีที่มันเป็นภาษาไทยถ้ามันเอ้ยที่มันเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ถ้ามันเป็นภาษาไทยเนี่ย
อาจจะดูหยาบนิดนึง
ถ้าไปตามงานต่างๆอ่ะต้อนรับกันเลยครับมหา
ผมมาหาพ่อ มันต้องโยนใหญ่
ใช่มันต้องโยนเข้าไง
มันต้องโยน
อันนี้ฟาเตอร์ยังโอเค อ่ะถ้าเป็นแนวเพลงของมหาฟาเตอร์นี่มันคือแนวเพลงอะไรยังไงฮะ
แต่จริงก็เป็นร็อกหน่อยครับแต่ว่าก็เป็นมี เมโลดี้ป๊อปๆหน่อยครับ
เห็นว่าวงนี้เนี่ยเจอกันมาตั้งแต่สมัยอยู่ที่เป็นวงร็อกจากแดนอีสาน
ใช่ครับ
เจอกันได้ไงที่ไหนครับ
คือตามจริงเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยด้วยครับ
ใครรุ่นพี่
นี่เนี่ยผมรุ่นพี่
ดูจากหน้าตา
พี่จ่ายน่าจะรุ่นพี่
ถ้าดูจากหน้าตานับ
เบอร์บัณฑิต
หนึ่งเลยสองพี่เบียร์ อันนั้นเป็นน้องเล็กสุด
ผมเบียร์ครับผมเบียร์
พี่เบียร์
พี่ต่อพี่ต่อ
ครับครับโทษทีนั่นพี่ต่อครับ
ครับ
สรุปแล้วคือ
สรุปแล้วอันนี้ใหญ่สุดครับ
เจอกันที่คณะ
ก็เป็นรุ่นน้องแล้วก็เราก็ผมก็เปิดร้านอาหารแล้วก็มาเล่นด้วยกันเนี้ย
อ๋อเริ่มจากมาเล่นกันเองสนุกสนานที่ร้าน
ใช่ครับ
แล้วก็เลยเอ้ยฟอร์มวงกันเถอะทีนี้มันก็ขาดกลองนะสิ3 คน
คือ ต้องบอกว่าตามจริงมือกลองแถว
แถวบ้านเรา
มันหายากเลย
ทำไม
ก็เหรอมันมือกลองนี่แถวนั้น
ตีกลองยาวครับ
อ๋อจะไปทางนั้นจะเยอะไปทางนั้นจะเยอะ
ชุดไม่มีนะ
ไม่มีแล้วอย่างนี้เวลาทำเพลงอะไรเรา
คือผมอ่ะตีกลองด้วยปกตินะฮะเวลาทำเพลงผมก็จะทำตีกลองด้วยอัดกีตาร์เบสเอง
ก็คืออัด2ชิ้นไปเลย
ใช่ครับ
กีตาร์ด้วยอัดกลองด้วยแล้วเวลาขึ้นโชว์ล่ะครับอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามหาฟาเตอร์ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตนี้เราจะต้องหามือกลอง
ใช่ครับก็ต้องหา
ให้เรา
backup ให้เรา
เห็นย้อนกลับไปว่าที่มหาลัยนี่พี่เบียร์เป็นดาวมหาลัย
เดือนดาวผู้หญิงเฮ้ยโอ้ยไม่เคยเข้าคณะเลยอ่ะ
ไม่ครับไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อนี่เขาบอกมาเนี่ยเป็นหนุ่มหล่อเลยเป็นเดือนคณะด้วย
เดือนคณะเลยใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้ประกวด
ไม่ได้ประกวด
ไม่ได้ประกวด
ครับโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนมัดมือชก
เป็นทางพี่ต่อใช่ไหมฮะที่เป็นเดือนมหาลัย
จริงๆแล้วเป็นผม
เป็นลูกยางครับอาจารย์ ไม่เกี่ยวอะไรกับดาวกับเดือนเลยครับ
โอเคโอเค
ทำสวนแถวนั้นครับ
เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่า
ร้ายๆครับ
ร้าย
ร้ายร้ายเพลงนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรเรื่องราวในเพลงครับ
ๆอือฮึ
เป็นเพลงที่ผมเขียนขึ้นมาครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบตามจริงเราคบกับใครเราเลิกกับใครไม่จำเป็นต้องโกรธแค้นกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังมีความรู้สึกเป็นเพื่อนกันได้เป็นที่ปรึกษาได้อะไรเงี้ย
ครับผม
อืม
เป็นเพลงเลิกกันที่ดูดีอะ
คือต่อให้
อ
อ๋อคือไม่ใช่ว่าจะต้อง
ื ม
ทิ้งกันจากกันไปเลย
อืมอืม
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันไม่ได้คือมันสามารถเป็นเพื่อนกันได้
เป็นห่วงได้แบบว่าเรายังเป็นเพื่อนเธอนะอะไรเงี้ย
นี่ตอนนี้เรามีภาพจาก MV นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็ on air ไปเรียบร้อยนักแสดงนี่ได้มาอย่างไรฮะนางเอกพระเอก
เออ
เพื่อนกันทั้งนั้นครับ
อ๋อเหรอ
จ้างถูกดีครับ
ใช่ครับ
จ้างถูกครับ
พระเอกดูมี look ดีนะพระเอก
ใช่ครับมี
ครับผม
ดู look
character ดีครับมี character
look เซอร์ดีนางเอกก็น่ารักดีนะครับอันนี้ก็ถ่ายทำกันง่ายๆ
ง่ายๆครับ
ง่ายๆครับ
ถ่ายทำกันเองนะครับ
สบายๆครับ
ครับผม
นี่
เฮ้ยเอานางเอกโอเคนะ
นะ ดูแนวแนวไงอย่างเงี้ยเล่นหนัง
ดูแนวๆครับ
พระเอกก็ได้
เออใสๆโอ้โหทำ
เฮ้ยพระเอกเจ๋งมากเลย
โอ้โหซูมมาหน้าเอ๊ะ
เฮ้ยมุมกล้องนี้อะไรเนี่ยเหมือนอยู่ในคุกเลยเมื่อกี้
แต่ตัดไปเมื่อกี้ได้ไหมฮะ
เหมือนโดนด่านแล้วอ่ะเมื่อกี้
แม่ โอเลี้ยงด้วยนะ ข้าวผัดถุง
เราอยู่กับพี่ต่อด้วยสองคนน่ะ
เอามาพูดถึงเพลงกันซะหน่อย
ครับผม
นะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของใครหรือเปล่า
เอามาจากเรื่องชีวิตจริงเลยเปล่าปกติ
อือหือ
ก็มีบ้างครับ แล้วก็เอามาจากความรู้สึก
มาฟาเธอร์จะเอาเรื่องราวของใครหรือว่าเอาเรื่องอะไรมาเขียนเป็นเพลงซะเป็นส่วนใหญ่
เออ
ถ้าเป็น เนี่ยไอเนี่ยจะเป็นต้นเรื่องให้ผมได้ดีมาก
เหรอ
เหรอ
ชีวิตรักมันเยอะมาก
อ๋อเจ็บมาเยอะว่างั้น
เจ็บมาเยอะ
ครับเจ็บมาเยอะ
ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่
โดน
โอ
เอาตายเลยเอาหน่าให้กำลังใจกัน
้
เอ้ยอย่าร้องไห้ดิ
นะฮะผู้หญิงที่
กำลังบอบบาง
ผู้ชายดีๆมีอีกเยอะพี่
ไอ้ผู้หญิง
อ๋อ
ก็สลับดาวเดือนสลับหญิงชายมั่วไปหมด
อย่าไปคิดมากนะ
แล้วเราเดินทางเข้ามาทำอัลบั้มเข้ามาเจอกับค่ายอะไรได้ยังไง
อ๋อ
มารถทัวร์ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เราไปเจอกันได้ยังไงแล้วเขาเชิญชวนกันยังไง
เรา
เป็นเรื่อง
ครับ
ถามให้ละเอียดเองแหละ
เป็นราวเลยดิ
เออถาม
เอาไหมเป็น
ยังไงฮะ
เอาไงพี่
เรื่องเป็นราว
ตอบไม่ถูกเลย
ครับ
อ่ะเริ่มต้นจากต่อเป็นคนเอา
อ่า
เรามี demo ไปเปิดที่สถานีวิทยุที่หนึ่งครับ
demo ไป
ครับ
ครับในกรุงเทพ
เราก็เลย
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับเราก็เลยได้ไปรู้จักกับพี่แมนวง Bedroom Audio
อ๋อ
อ๋อ
พี่แมนก็เลยชวนมา
ช่วงนั้น
ใช่ครับเขาฟังแล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยได้นะมา
ใช่ครับ ผมฟังเราชอบ
อยู่ด้วยกันนะมากินแกลบด้วยกัน
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวสิเราเพิ่งเข้ามาเอง
เฮ้ยโอเคดัง
ตอนนั้น
เบนรูมดังนะ
แล้วค่ายเขา
ได้
ตอนนั้นตอนนั้นนะตอนนั้น
ตอนนั้น
อ๋อตอน
ตอนนั้น
ใช่ครับ
นั้นก็ยังไม่ได้แจ้งเกิดจากเพลงฮอร์โมนอะไรอ๋อ
ยังไม่ได้แจ้งเกิด
โอเค
โอ้แล้วพี่แมนเขาเงินทุนมหาศาลนะ
สุดยอดนะสุดยอดนะรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่น
เห็นไหม ไม่มีกินแกลบหรอก
ไม่มีแกเหรอรอ
สบายสบาย ต่อให้ไม่ต้องทำเพลงยังอยู่ได้เลย จริงพี่แมนเนี่ย
งานอดิเรกนะ
ที่ไหนลำปางฮะลำปางหรือเนี่ยลำปาง
ใช่ใช่ใช่ ลำปางลำปาง
อ๋อ
อ่ะโอเคนะฮะก็มาร่วมงานกันเป็นไงบ้างพอได้ร่วมงานกับทาง
พอมีค่ายมีอะไรแล้วเราต่างจากที่ตอนเราเล่นดนตรีสนุกสนานไหมฮะเยอะไหมชีวิต
โอ้รู้สึกค่ายนี้เขาโอเคครับแบบว่าเปิดกว้างในการ บันทึกคือเขาแบบให้อิสระคือไม่มา edit เราไม่มา
อ๋อเหรอ
บีฟนะใช่ครับคือให้อิสระเต็มที่ฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เน้นเรื่อง sound เป็นหลัก
อ๋อคือทำเสร็จแล้ว
อืม
การบันทึกเสียงใช่ครับ
ก็เสนอไปเลยแล้วผ่านเลย
ครับ
โอเคนะฮะแล้ว
อืม สไตล์การร้องของพี่เบิร์ดนี่จะเสียงเมื่อกี้เสียง
พี่เบียร์
เบียร์ครับเบียร์
พี่เบียร์
พี่เบียร์เอางงไปหมดเลยเว้ย
พี่เบียร์
พี่เบียร์
มากันครบอยู่แล้ว
พี่เบียร์
พี่ต่อไงพี่จ๋ายไง
พี่ต่อพี่จ๋ายอะไร
สวยครับ
สไตล์การร้องของพี่เบิ้มนะฮะ
พี่เบียร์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 
ฮะ พี่เบียร์
พี่เบียร์
จะเสียงจะสูงมาก
ใช่
อันนี้เป็นสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้วถนัดอยู่แล้วเลย
ผมชอบ BG
โอ้บีจี
อ๋อ BG
ร้อง
เดี๋ยว
BG
สามคนเนี่ย
ใช่
ไม่อันเดียว
เสียงสูงมาก
แย่งกันร้องเลยนะ
หลบเสียงการหลบเสียงที่สูงใช่ครับ
การหลบเสียง อันนี้ก็เป็นสไตล์ที่เราถนัดแล้วมันต้องดูแลไหมอ่ะเพราะว่าอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันพังขึ้นมาทีนึงเป็นไอขึ้นมาทีนึงนี่โอ้
เออ ใช่
แต่ผมว่าการร้องแบบนี้ safe สุดแล้วนะฮะ
เหรอ
เหรอฮะ
ใช่ครับ
คือไม่ต้องตะเบง
ใช่ฮะ
ไม่ต้องแบบไป
เต็มเสียงไม่ต้องอย่างนั้นใช่ฮะ
เคี่ยนมากอ๋อ
แล้วจะมีโอกาสที่3คนจะรวมเป็น BG เมืองไทยอย่างนี้มีไหมฮะ ครับผม
ลองดูไหม จักกะเดียมเลยนะ
ไม่น่าถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นนะโอเคโอเคนะฮะ
เป็นวงร็อกอย่างนี้ดีกว่านะ
อ่ะซิงเกิลนี้นี่คือเป็นซิงเกิลแรกเลยหรือเปล่าครับ
ซิงเกิลแรกครับเป็น
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกที่ปล่อยกันมาโอเคซิงเกิลต่อไปมีการวางแผนอะไรไว้เรียบร้อยหรือยังว่าจะเป็น
ทางการเป็นทางการเลยครับ
ครับ
แนวเร็วบ้างช้าบ้างหรืออะไรยังไงฮะ
ใช่ครับก็เพลงต่อไปก็เป็นเพลง ซึ้งเหมือนกันเนี่ยฮะแต่ว่าอาจจะดนตรีหนัก
ครับ
อีก
กว่านี้
มีจังหวะขึ้นมาหน่อย
อารมณ์ครับเป็นล็อก
อ๋อ
ครับ
โอเค
ด้วยลุคด้วยสไตล์ดนตรีด้วยเสียงผมว่าเพลงอกหักของมามาฟาเธอร์เนี่ย
ครับ
มา
มาหาเนี่ย
มาหาครับ มาหาครับมาหา
หาฟาเธอร์เนี่ยขอเรียกมาหาพ่อดีกว่านะ
นี่ชื่อ
โอเคครับโอเค
ง่าย
วงมหาพ่อง
ผมว่าฟังแล้วมันจะอิน
ครับ
ด้วยเสียงด้วยลุคด้วยดนตรีนะครับก็รอติดตามซิงเกิลต่อๆไปนะจะมีเพลงเร็วแบบดุโดดๆบ้างไหมครับ
ครับผม ได้
มี
ร็อก
มาหาฟาเธอร์
ครับมี
มีแน่นอน
ตามจริงเรามี demo เยอะครับ
มีต้องรอ
ครับ
เหลือเลือกมาทำ
ก็คือ
เอาไม่เป็นไร
เตรียมของไว้อยู่แล้ว
ใช
เตรียมของ
อย่างนี้อัลบั้มเต็มก็มีสิทธิ์ไหมฮะหรือว่าตอนนี้วางแผนเป็นซิงเกิลไปก่อน
่
วางแผนเป็นซิงเกิลแล้วก็ปีหน้าน่าจะปล่อยเยอะฮะปีหน้า
อ๋อ
โอเคนะครับก็ถ้างี้คุณผู้ชมเห็นแล้วเฮ้ยอยากติดตามแล้วล่ะ
โอเค อ่า
มหาฟาเตอร์เราจะติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ
ช่องทางแรก facebook.com/mahafather เลยครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ Instagram IG รหัสดาวน์โหลดแจ้งได้เลยนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็อัพ
ดาวน์โหลดได้ที่
iTunes นะฮะ Deezer
iTunes ครับแล้วก็จะมี
ครับพวก KKBOX พิมพ์ชื่อ
พิมพ์ชื่อได้เลย
ครับ
ได้เลยครับ
มหาฟาเธอร์
ครับ
นะครับ
โอเค
แล้วก็อีกช่องทางหนึงนะ Crispy Sound ด้วย
คริสปี้สาว
ครับ
facebook.com/crispysound ครับเป็นค่าย
ครับ
ครับ
ที่พวกเราอยู่ครับ
ครับ
พี่จ๋ายฝากได้หน่อยไหมพี่จ๋าย
ครับผมก็ฝาก
ฝากนะครับ
ติดตามผลงานของมหาฟาเธอร์แล้วก็ค่าย Crispy Sound ด้วยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นน้องใหม่สำหรับวงการเพลงบ้านเรานะครับ
ครับ ครับ
มีศิลปินอีกเยอะครับที่จะออก
ครับผม
ตอนนี้มีวงอะไรพอจะแนะนำบ้างเรารู้จัก
มา
Bedroom Audio เรารู้จักมหาฟาเธอร์
ครับ
มหาฟาเธอร์แล้วก็
รู้จักแล้ว
เดี๋ยวจะมีการ
มีการใช่
ศิลปินเดี่ยวก็มีครับการ
อ๋อก็จะทยอยปล่อย
ม
ใช่ครับ
มาให้เราได้รู้จักีกันนะ
โดโรธีอีกวงหนึ่งนะ
โดโรธี
น่าสนใจมากวงนี้
แนว
ครับ
นะครับ
อาร์ต
ทำไมฮะนักร้องสวยหรือว่า
เป็นดนตรีแนว art ครับ
อ๋อ
ลองเสพติดดูครับเป็นแบบ
เอาเหรอ
ฟังยากฮะอาจจะ
ฟังยากแต่ว่า
ลอยๆไหมลอยๆ
แปลกๆนะฮะต้องลองฟังดูเมืองไทยไม่มีใครทำได้หรอกผมว่า
ผมว่า Crispy Sound เป็นค่ายที่มี ดนตรีที่เหมือนจะเป็นอินดี้อ่ะแต่เป็นอินดี้ที่คนรู้จักในวงกว้าง
โอเคนะฮะก็ติดตามให้ดีครับวันนี้ขอบคุณ
ให้พี่ต่อ
อ๋อพี่ต่อโทษพี่ต่อ
ก็ ฝากเพลง500กิโลเมตรนะครับ
กูนึกละ
คนละโปรเจกต์แล้วครับ
ฝากเพลงร้ายๆครับก็ชอบก็แชร์มิวสิกวิดีโอเราได้นะครับ
ครับ
YouTube search เลยครับเจอแน่นอนครับ
โอเคนะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับมหาฟาเตอร์ ครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาติดตามกับรายการสน.แสนแสบได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงครับ
วันนี้ผมอาร์ตนะครับแล้วก็วงมหาฟาเธอร์ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ